ครับขอบคุณมาก ก็สืบเนื่องจาก เมื่อคืนมีเหตุนะครับ ต่างด้าวยกพวกตีกันนะครับ ก็ปรากฏเป็นข่าวทีนี้ท่านผู้ว่าไม่สบายใจนะครับ รวมทั้งพี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วย ก็ถือโอกาสนะครับในคราวเดียวกัน ไอ้คู่กรณีนะครับทั้งหมดต้องไปตามจับกุมตัวมาดำเนินคดีให้หมดนะครับทั้งสองฝ่ายนะครับ แล้วก็ถือโอกาส นะครับ ปิดล้อมกวาดล้างนะครับตรวจสอบแรงงานต่างด้าวด้วยนะครับเพราะว่าถ้ามาอยู่ในเมืองไทย นะครับแล้วก่อปัญหาอย่างนี้เนี่ยนะครับ ไม่เคารพกฎหมายไทยก็คง เราก็คงไว้ไม่ได้นะครับคงต้องดำเนินคดีนะครับ ท่านผู้ว่าได้กำชับมาเรื่อง ตรวจสอบต่างด้าวแล้วเนี่ยนะครับก็ให้ตรวจสารเสพติดทุกรายไปด้วยนะครับ ถือโอกาสเป็นการเอ็กซเรย์ไปในคราวเดียวกัน นะครับแล้วก็ การปฏิบัตินะครับ ขอให้ ปฏิบัติโดยละมุนละม่อมนะครับ ก็ให้ใช้ยุทธวิธีนะครับไม่มีความจำเป็นต้องใช้ความรุนแรง นะครับ ในการปฏิบัติเนี่ย เราอยู่ในสายตาของพี่น้องประชาชนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การปฏิบัติทุกอย่างเนี่ย ขอให้อยู่ในกรอบของกฎหมายนะครับ ถ้าเขามีบัตรถูกต้องนะครับ ทำงานถูกต้องนะครับ เราก็แค่ตรวจสอบแนะนำนะครับ ตรวจสอบแนะนำถ้าไม่ถูกต้องนะครับ ก็ คงจับกุมตัวในคดีทุกรายนะครับ วันนี้ท่านผู้ว่าก็ท่านก็กำชับมานะครับ ก็วันนี้ก็เป็นการบูรณาการตำรวจนะครับทางรวมทั้ง อาสาฝ่ายปกครองด้วยอันนี้ต้องขอบคุณนะครับ เดี๋ยวผมสั่งเลิกแถวแล้วเดี๋ยวเราก็ปฏิบัติตามแผนนะครับแยกย้ายไปตามจุด ให้เอ็กซเรย์ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ วันนี้อาจจะเป็นครั้งแรก นะครับ แต่หลังจากนี้นะครับ ให้ทำอย่างต่อเนื่อง นะครับ ให้ทำอย่างต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะกำชับท่านผู้กำกับบางปูอีกที นะครับ แล้วก็ในส่วนของกำลังนพด้วยนะครับ ครับ ก็ ความมั่นใจนะครับ ยอดไป
ปิดตัวเลยพี่
เนื่องจากเหตุเมื่อคืนนะครับที่มีต่างด้าวสองสัญชาตินะครับทะเลาะกันแล้วก็ไล่ตีกัน นะครับ แล้วก็ปรากฏเป็นข่าวนะครับ ข่าวที่ออกไปก็ดูนะครับภาพลักษณ์นะครับไม่ดีนะครับ แสดงถึงความรุนแรงนะครับ ก็ได้ผมในฐานะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการนะครับได้สั่ง นะครับกำลังของสภ.บางปู นะครับกำลังหน่วยปฏิบัติการพิเศษ นะครับ แล้วก็ จังหวัดนะครับ ก็ถือโอกาสคราวเดียวกันเลย เพราะว่า ในที่เกิดเหตุแห่งนี้นะครับ คอนโดแห่งนี้นะครับ ก็ เป็นที่พักของ พี่น้องประชาชนคนไทยส่วนหนึ่งนะครับ ที่เช่าห้องพัก นะครับ แล้วก็มีแรงงานส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่ง ผู้ประกอบการโรงงานในนิคมนะครับเขตประกอบการโรงงานใกล้เคียงในละแวกนี้ นะครับ มาเช่าเป็นที่พักของแรงงานนะครับ ก็จะมีแรงงานต่างด้าว นะครับ ส่วนหนึ่งด้วย นะครับ จากเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยสร้างความนะครับหวาดระแวง นะครับ ให้กับ พี่น้องประชาชนนะครับ ที่พักอยู่ใน คอนโดเจริญศิลป์แห่งนี้ นะครับ ซึ่ง รวมๆแล้วเนี่ยตรงนี้ประมาณก็ช่วงประมาณสัก2,000 คน นะครับ ก็ถือโอกาสนะครับ ผมก็ได้รายงานท่านผู้ว่านะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านก็กำชับมานะครับ ให้ บูรณาการกำลังนะครับ รวมทั้งฝ่ายปกครองนะครับกรมน นะครับวันนี้ท่านปลัดจังหวัดนะครับ ท่านก็นำกำลังมาร่วมปฏิบัติด้วย นะครับ ก็ประกอบกำลังกันนะครับถือโอกาส ปิดล้อมตรวจค้นและเอ็กซเรย์มาในคราวเดียวกันนะครับ ว่าต่างด้าว นะครับ ที่เข้ามาทำงานแล้วก็ที่พักอยู่เนี่ยนะครับ ส่วนที่ผิดกฎหมายนะครับ ก็คงต้องถูกดำเนินคดี นะครับในส่วนที่ถูกกฎหมายนะครับ อันนี้ท่านผู้ว่าท่านได้กำชับแล้วว่า ตัวผู้ประกอบการนะครับ ที่เช่าห้องพักให้พนักงานที่เป็นต่างด้าวอยู่เนี่ยนะครับ ต้องมีส่วน ที่จะต้องรับผิดชอบดูแลพนักงานของตัวเองด้วย นะครับไม่ใช่ ปล่อยให้มาก่อเหตุทะเลาะวิวาทนะครับมาอยู่เมืองไทยก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายไทย นะครับ ถ้า ถูกดำเนินคดีนะครับ ก็ต้องส่งกลับประเทศนะครับอันนี้ท่านก็กำชับมา ในเรื่องแรกนะครับ ในเรื่องที่สองท่านก็ ถือโอกาสให้ดูเรื่องยาเสพติดนะครับทุกรายนะครับต่างด้าวแต่ก็ถือโอกาสเอ็กซเรย์แล้วก็ตรวจสารเสพติดไปในตัวเลยนะครับ ตอนนี้ก็ได้กำชับไปสองเรื่องนะครับ ก็ถือโอกาส เอ็กซเรย์พื้นที่ไปเลยนะครับ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ที่อยู่ที่นี่นะครับ และที่นี่ก็เป็นชุมชนค่อนข้าง หนาแน่นพอสมควรนะครับ
ท่านผู้การนะไอ้ต่างด้าวนั่นท่านปลัดจังหวัดครับ เราในส่วนของปกครองจะสนับสนุนอะไรตำรวจบ้างครับท่านครับ
ครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ทางจังหวัดสมุทรปราการเราก็มีมาตรการในการป้องกันนะครับสำหรับแรงงานที่เข้ามาพักคอนโด แห่งนี้หรือที่อื่นๆนะครับเราก็มีการตรวจตรานะครับ ให้คำแนะนำให้ความรู้กับแรงงานต่างด้าว ที่มาทำงานที่อยู่ในประเทศไทยให้เคารพกฎหมายไทยนะครับ เพราะว่าถ้าหากเขาทำผิดไปนะครับ เราจะมีการดำเนินคดีแล้วก็ผลักดันกลับประเทศเขานะครับส่วนทางจังหวัดนะครับ เราก็มีการบูรณาการการทำงานร่วมกับทางตำรวจนะครับ แล้วก็หน่วยงานทหารในพื้นที่ เป็นประจำอยู่แล้วครับผม